สวัสดีค่ะ พี่แป้งzbingzนะคะ วันนี้คือตื่นขึ้นมาแล้วก็แชทถล่มทลายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคลิปวิดีโอที่นำภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคลิปในช่องทางของแป้งนะคะ เอามาโปรโมทเว็บที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในการแบบหลอกคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ donate การบริจาคต่างๆนะคะ ซึ่งแป้งรู้สึกว่าไม่สบายใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเคสมากๆที่เราก็พยายามแบบแก้ไขแล้วก็ตักเตือนไปแล้วนะคะ แต่เคสนี้คือแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันนี่นะคะ ก็เมื่อประมาณ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ มีคนโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ในช่องทางนี้นี่แหละ ก็คือเขาโพสต์ว่ามีการแบบว่าทำการฉ้อโกงนู่นนี่นั่นฟอกเงินอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แป้งขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการอธิบายว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะคะ ทุกคนทั้งแป้งและทีมงานเนี่ยเราไม่เคยทำใด ๆ ที่เกี่ยวกับการผิดกฎหมายเลยนะคะ แล้วก็เขาก็เอาภาพมาใช้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเบลอหน้าเนี่ย แต่ก็มีชื่อที่ป้ายชื่ออยู่เนาะซึ่งก็เกิดความเสียหายต่อแป้งมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็เกิดความไม่สบายใจสำหรับแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยากจะมาขออธิบายตรงนี้นะคะ ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีการโปรโมทเว็บที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ ก็อยากจะให้น้องที่ทำคลิปนี้นะคะ หรือว่าน้องคนอื่นๆนะคะ ที่มีการทำคลิปวิดีโอแนวๆนี้นะ หรือทำให้พี่แป้งเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ก็อยากให้ลบคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือถ้าหลังจากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยปล่อยไปนะ ก็ถ้ายังเจออีกนะคะ ก็ขอดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆจริง ๆ นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เป็นกระบอกเสียงนะคะ แบบว่าเข้าไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แท็กแป้งมานะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครนำคลิปวิดีโอหรือว่ารูปแบบนี้เนี่ยมาแอบอ้างอีกนะคะ พี่แป้งก็ขอดำเนินคดีเลยละกันเนาะ ยังไงก็สามารถส่งข้อความมาได้นะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะแบบแจ้งข่าวนะคะ ว่ามีช่องทางไหนที่ทำอะไรแบบนี้อีกนะ ก็อยากใช้พื้นที่นี้นะคะ ขออนุญาตทุกคนนะคะ ในการที่ขอความร่วมมือแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็ลบซะนะคะ ไม่อยากจะแบบให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นครั้งแรกของปากรับที่มาเห็นกระทงแบบนี้ได้ป่ะนะนี่ มีแต่ใบตองกล้วยอย่างเดียว
เอาเลยเอาลูกไหน มีหลากหลายเลยครับ
เอาอย่างนี้
ได้แล้วครับเอาอย่างนั้นก็พอแล้วอย่างนั้นก็พอแล้ว
จ้า
ได้แล้วครับโอ้
แม่น มันจ้า ได้อยู่
วันนี้ก็ตื่นเต้นเด็กไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ มาตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวนะตอนนี้ก็เฒ่าแล้วนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวงานเลยนะครับ
ยังบ่เฒ่าง่ายดอกจ้า
คนเยอะมาก ได้ยินว่ามีประกวด นางลอยกระทง
นี่นะบอก ตอบแค่ล่ะ
ลอยกระทงก่อนจะได้ไม่ต้อง
ไอ้พวกนี้เขาความนับคนที่เขายังไม่เคยรู้จักอ่ะแต่เขาอยู่ในงานด้วยกันแหละ มันถ่ายไปเลยคือไอ้นั่นก็มา แต่ทุกคนตกใจว่าเป็น
ยังไม่ได้เปิดงานเพราะว่าจะมีการจุดพลุเด็ก
อ๋อ
อ่า
ลอยก่อนเลยบอก
กรณีว่าจังใดสาวตะลำว่าจังซั่น
ลอยก่อนเลยแล้วค่อยไปล้อ จะได้ไม่ต้องเสียกระทงเด้ โอ้โหบรรยากาศในงานนะครับ นี่ สุดยอดบรรยากาศนะครับ นี่ยังไม่หนาวปีนี้นะ
แม่นจ้ะ
ปีที่แล้วนี่หนาวเนาะ
มีหนาวอีกบ่
หนาวไหมครับมีลอยกระทงครับปีที่แล้ว
แม่นหนาวสาวตะลำจำได้แต่ปีนี้คือฮ้อนแท้ล่ะ
เอาเลือกเลยอยากลอยตรงไหน
หรือว่าเป็นน้ำสาวตะลำตื่นเต้นบ่ล่ะกรณี
เลือกเลยอยากลอยตรงไหน เลือกกี่ลอยเลย อ๋อ คนลอยก่อนก็มีเนี่ยแต่ว่างานยังไม่เริ่มนะครับยังไม่เปิดงาน เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นวิวดี โอ้แสงไฟสวยงามมากนะครับ นี่เขาเรียกว่าตลาดปลาทองสกลนครนะครับ ที่ก่อนนี้เคยพาสาวมาตั้งโควิด เข้าแต่ต้องเข้ามาทำอะไรนะครับ
2-3 มื้อคืนหลังมันก็เป็นอดีตแล้วล่ะ
เป็นอดีตแล้วล่ะเนาะ
แม่น บรรยากาศในงานมาดิป้าดเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาสาวตะลำสุดๆเลยจ้า เกิดมาสาวตะลำก็บ่เคยเห็นบรรยากาศในงานแบบนี้เลยดิ
ก็
นี่น่าจะเป็นการมาลอยกระทงครั้งแรกที่แบบโอ้โหเวอร์วังอลังการสุดๆเลยจ้า
อันนี้ยังเดินไม่ถึงงานเลย
ว้าว
งานอยู่ด้านหลังกล้องนะ
จ้า
นี่ ลอยเลยเนาะ ไป ลอยกระทงแล้วเด้อ อ้าว
เอาแล้ว สรุปบ่แม่นสาวตะลำตื่นเต้นบอลนี่เป็นคนตื่นเต้น
ปีนี้ครับผม ที่ได้ ที่
อยู่สนามไซ
ครับไม่ได้เลย
มาดูวิธีเข้ารถของ MG Cyberster กันนะคะ อย่างแรกก็คือเราสามารถกดเปิดประตูที่รีโมทก็ได้ หรือว่าจะมาตรงนี้ก็จะมีปุ่มเป็นเหมือนประตูกลางปีกนะคะ ข้ามประตูเลย
แคล้วคลาดปลอดภัย
แต่ตอนที่เราเปิดเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์การถ้าเรา
การงานการเงิน ไหลมาเทมา
เขาก็จะไม่เปิดประตู